อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน สาธุ
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ เราพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับ ตามหลักประวัติศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์นะครับ เชิงช่างหลักการและเหตุผลนะครับ อ่ะเดี๋ยวแกะเลยนะครับ นี่แกะเลยนะครับ ก็เพิ่งไปตรวจค่ามานะครับ ตรวจค่าโลหะมานะครับ ก็ ขั้นตอนสุดท้ายของการเล่นหาพระเครื่องครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ก่อนที่เราจะรู้เรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ เราก็ต้องไปเรื่องของประวัติศาสตร์ก่อน ถูกต้องไหมครับ รู้ที่มาที่ไปนะครับ ประวัติของหลวงปู่ลองไปหาเสิร์ชอ่านใน Google นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ เราต้องศึกษาประวัติก่อนนะครับ หลวงปู่นาคนะครับ ผมจะคร่าวๆนะครับ ก็ เขาบอกว่าอย่างเงี้ยท่านแก่กว่าหลวงปู่บุญนะครับ ประมาณ สามสิบห้า ปี โอ้โห รุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นั่นประมาณว่าเขาหลวงปู่นาคเนี่ยเกิดประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ก็ในสมัยรัชกาลที่ เท่าไหร่ที่สองนะครับ สมัยรัชกาลที่สอง สองสามห้าหกนะ หลวงปู่เงินนะครับ หรือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานน่ะ สองสามสี่แปดนะ ห่างกันนิดเดียวนะครับ แปดปี เอ้ย ใช่ไหม ห้าหกกับสี่แปดอ่ะ อ่า ประมาณแปดปี เห็นไหมครับ อันนี้คือคร่าวๆ แต่เราลองเทียบเคียงดูครับ ก็อยู่ในยุคเดียวกันนะ ก็มีประวัติที่ว่าสมัยรัชกาลที่ห้า เอ้ย จะไม่ ไม่ใช่ดิ เอ่อ พระยันเขาเรียกอะไร สมเด็จพระวรวงศ์อะไรนะครับ ที่ไปเสด็จไปนครปฐมอ่ะ ถ้าผมจำผิดจำถูกท่านไปอ่านดูแล้วกันไปหานะครับ ที่เขาเล่าว่า เอ่อ เอาพระเกจิมีชื่อเสียงสิบรูปนะ มาแสดง พลังอภินิหารนะ สั่งให้กบใส่ไม้ไปกลับได้นะ นะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่องค์นะครับ สิบองค์ก็มีวิชาไม่กี่องค์นะครับ ที่สามารถสั่งไปแล้วสั่งกบใส่ไม้กลับได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะ เป็นเรื่องเล่านะครับ เป็นตำนานนะครับ มันมีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ มีคลิปหนึ่งในเรื่องของ เอ่อ ที่ เอ่อ วัดบวรนะ ก็มีพระเลขานะ ก็ออกมา ก็มีคนไปทำคลิปนะครับ จาก เอ่อ เขาเรียกว่าพระลิขิตที่มีการจดไว้จริงๆแล้วไม่ได้มีนะครับ ไม่ได้มี ในการแสดงปาฏิหาริย์ตรงนั้นนะครับ อ่ะ ก็เป็นเรื่องเล่าก็แล้วแต่นะครับ ความเชื่อของส่วนบุคคลห้ามกันไม่ได้ สิ่งที่เราสามารถพิสูจน์ได้นั่นคือตาเราเองครับ อย่างสโลแกนผมพูดตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ ดูพระด้วยตาครับ นะ ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากนะครับ หลวง ถ้าหลวงปู่นาคเกิดสมัยรัชกาลที่สองนะครับ สองสามห้าหก ผมก็ตามประวัติที่เขามีการเขียนมาหลายๆเจ้านะ นะครับ หลวงปู่นาคนะครับหรือหลวงพ่อนาคนะครับได้ฉายาว่าโชติโกนะครับท่านก็อยู่ที่อุปสมบทที่วัดพระปฐมเจดีย์นะครับในสมัยนั้นนะครับ ก็มี เยอะแยะมากมายนะครับในเรื่อง พระกรรมวาจาพระอะไรก็แล้วแต่นะครับหลวงปู่นาคนะครับท่านได้เป็นพระสงฆ์เล็กๆ นะ <laughs> ครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปนะครับท่านก็ได้ แต่งตั้งนะครับเป็นพระครูปัจฉิมทิศ ทิศบริหารนะครับอ่าก็คือพระที่ประจำองค์พระปฐมเจดีย์นะครับตามทิศต่างๆนะ สี่ทิศนะครับตามประวัตินะท่านก็ไปหาอ่านเอานะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ทีนี้มาที่พระเครื่องนะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีเลยครับพระหล่อ โลหะนะครับ พระปิดตาหล่อโลหะโบราณนะครับหลวงปู่มรณภาพนะครับด้วยโรคชรา สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับนับสิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี เจ็ดสิบห้า พรรษาโอ้โหถือว่ายาวนานนะ เก้าสิบหก ปีนะครับ สองสี่ห้าสอง นะครับ ทีนี้พระเครื่องเนี่ย หลายท่านนะครับเขาก็รวบรวมข้อมูลมานะครับจากที่ผมได้ค้นคว้าเนี่ยเขาบอกสร้างขึ้นประมาณสัก สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ก็คือบางคนก็เขียนรวมๆนะก่อน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เออเขียนมาได้ยังไง ใครก็เขียนได้เนาะสร้างก่อน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ก็ใช่ดิ เพราะว่าหลวงปู่มรณะ สองสี่ห้าสอง เนาะก็ต้องสร้างก่อน <laughs> ถูกเนาะเออเขียนเขียนตรงนี้ก็ตลกดีเหมือนกันอ่ะบางท่านก็บอกว่าสร้างมาประมาณรุ่นแรกเนี่ยนะครับสร้าง สองสี่สี่ศูนย์ อ่ะผมเอาเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์หลัก นั่นหมายความว่าพระเครื่องเนี่ยถ้าลองสังเกตนะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ มีพระอะไรครับ มีเอ่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก สองสี่สี่ศูนย์ เหมือนกันเห็นไหมแล้วหลวงพ่อทาก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันแล้วอยู่นครปฐมด้วย เห็นครับว่าพระเครื่องเนี่ยจะอยู่แถวนครปฐมนี่เยอะมากเกจิดังๆนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ เราสร้างก็อยู่ในยุคราวเขาเรียกยุค ยุคคราวราวเดียวกันยุคราวคราวเดียวกัน เออใช่ไหมยุคราวหรือยุคคราวก่อนเอาเอาตามนั้นแล้วกันนะอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าอยู่ในยุคเดียวกันทีนี้ ในพระเครื่องของหลวงปู่นาคเนี่ยผมก็ได้ แหมวินิจฉัย แล้ววินิจฉัยอีกนะ นะครับ มันไม่ได้มีแค่เนื้อ เมฆพัดแต่ขึ้นชื่อหรือมีราคาแพงก็คือเนื้อเมฆพัดแต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองเนี่ยนะครับหรือเรียกว่าโลหะผสมเนี่ย นะครับ มันจะเป็นยันจม นั่นหมายความว่าพระเครื่องเนี่ยมีแม่พิมพ์ถูกต้องไหมครับ มีแม่พิมพ์มาก่อนคือหมายความว่าแกะหุ่นเทียนเนี่ยนะครับ พอแกะหุ่นเทียน นะครับหุ่นต้นแบบนะนะครับหุ่นต้นแบบก่อนแล้วก็มียัน นะมียันจม เขียนยันลงในตัวอักขระในหุ่นเทียนเลยนะครับ แล้วก็ไปทำการถอดพิมพ์นะก็จะได้แม่พิมพ์ขึ้นมาหน้ากับหลังนะครับ ไว้สำหรับทำอะไรครับทำหุ่นเทียนไงนะครับ สร้างกี่ร้อยองค์กี่พันองค์ก็หยอดขี้ผึ้งมาหุ่นเทียนมานะครับ ก็จะได้แม่พิมพ์ลักษณะแบบนั้น พิมพ์ก็จะใกล้เคียงกันลักษณะเหมือนกัน เท่ากับว่าพระหลวงปู่นาคเนี่ยไม่ใช่เป็นพิมพ์ปั้นมือนะครับ ถ้าผมวินิจฉัยตามมุมมองของผมนะ ไม่ใช่พิมพ์ปั้นมือนะ เพราะว่าลักษณะที่พบเจอพระเครื่องเนี่ย จะองค์ลักษณะพิมพ์คล้ายกัน เช่น พิมพ์นี้พิมพ์ปุงป่องอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีการวางมือนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ มีปิดทวารนะ มีปิดทวารนะครับ เนี่ย แล้วก็ปิดหน้านะครับ หูยาว บางท่านก็ว่าพิมพ์หูกระต่ายก็มีนะครับ ก็จะมีหูยาวๆอย่างนี้นะ เนี่ย อันนี้ผมก็ว่าพุงแฟบนะ อ่า พุงมันไม่ป่อง อันนี้พุงมันป่อง หรือพิมพ์หูกระต่ายนะครับ มันใกล้เคียงกันมากนะครับ มันใกล้เคียงกันมาก ทีนี้ถ้าเรามองแล้วเนี่ย งานเนี่ยไม่ใช่งานพิมพ์ปั้นแน่นอนนะครับ ถ้าเรามองลักษณะแบบนี้ไม่ใช่พิมพ์ปั้นแน่นอนนะครับ ดูจากการวางมือนะครับ ร่องต่างๆนะครับ ไม่ใช่งานปั้นแน่นอนนะครับ ต้องเป็นงานมีแม่พิมพ์ แต่เราจะมักไม่ค่อยเห็นรอยพวกนี้ รอยประกบแม่พิมพ์นะครับ บางองค์ผมก็ยังเห็นนะนะครับ เราจะไม่เห็น เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากสมมติว่าเขาหล่อแล้วเนี่ย หล่อหุ่นขี้ผึ้งมาแล้วเนี่ย ก็ต้องมาแต่งนะครับ เขามาเก็บ อ่า นี่นี่นี่ผมพอพอเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าสังเกตนี่เหมือนเหมือนรอยตะเข็บเหมือนกันนะ เนี่ยนะครับ ทางช่างเขาก็ต้องมาเก็บตะเข็บนะครับ ความเรียบร้อยเนี่ยต้องเก็บตะเข็บ เพราะว่าดูลักษณะขององค์พระแล้วนะครับ มีการแต่งเนี่ย มีร่องรอยการแต่งของเชิงช่างไม่ว่านิ้วนะครับ หู แขนมือต่างๆนะครับ มีการแต่งนะครับ มีการแต่งร่องรอยของเชิงช่างหมดเลยนะครับ มีการแต่ง มีการแต่งนะครับ งานต้องมีความละเอียดเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มั่ว เอาง่ายๆไม่มั่วนะครับ เนี่ย ความชัดเจนของพิมพ์เส้นสายต่างๆ ลวดลายต่างๆ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าพระเครื่องเนี่ยต้องเป็นแม่พิมพ์ประกบ เพราะว่าลักษณะของพิมพ์แล้วจะคล้ายกันนะ ถึงตั้งชื่อพิมพ์ได้ไง แต่นึกออกไหมมันไม่เหมือนหลวงปู่เอี่ยมไง หรือหลวงพ่อทับวัดทองเงี้ย ยันยุ่งเงี้ย ก็แปะๆเข้าไปนะครับ ลักษณะเราก็จะเห็นลักษณะใกล้เคียงกัน ถูกต้องไหมครับ อ่ะพิมพ์นี้ก็เหมือนพิมพ์ เดี๋ยวผมดูหน่อยนะถ้าหูกระต่ายเขาบอกหูกระต่ายอันนี้มันจะแฟบหน่อยพุงจะไม่มีแล้วหูจะยาวนะครับก็คล้ายหูกระต่าย เห็นนะมันจะคล้ายๆกัน ก็คือปิดหน้าสองนะครับแล้วปิดทวารสองมือก็เป็นสี่ เห็นไหมครับนี่ ลักษณะของงานนะครับ เราดูในเรื่องของเชิงช่าง ชัดเจนนะนะครับเนี่ยชัดเจน นะครับ เนื้อเมฆพัด นะเดี๋ยวท้ายผมจะให้ดูค่าตรวจนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะในเรื่องของเอ่อปิตาจันยุ่งของหลวงพ่อทับนะ ค่าของเนื้อเมฆพัดนะครับมันจะ รวมกันสองตัวแล้วก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเป็นธาตุอื่นรวมๆกันนะครับแต่ด้วยวิธีการทำเนี่ยนะครับ ในสมัยโบราณนะครับก็ไปอ่านประวัติมีการกำมะถันซัดด้วยนู่นซัดด้วยนี่อะไรเนี่ยนะครับตาม สูตรของเกจิฉะนั้นแต่สิ่งที่เรามองเนี่ย ผมมองในเรื่องของความเก่าด้วยนะนะครับเนี่ยความเก่าผ่านงานมาใช้งานก็ถ้าสองสี่สี่ศูนย์ก็หนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีร้อยปีนะครับเนี่ย ถ้าหล่นนี่แตกเลยนะ นะครับ ถ้าหล่นนี่แตกเลยนะครับถ้าโดนสัมผัสมันจะมันเงาเนี่ยสีออกคามนะครับดำคามเงาแต่ว่าทิ้งไว้ปกติมันก็จะแห้งดำนะครับมันก็จะดำ นะครับ ดำด้านไปเลยนะครับ ก็ เชิงช่างก็ประมาณนี้นะครับสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องของเอ่อแม่พิมพ์ประกบแน่นอนนะครับเพราะว่าลักษณะของพิมพ์พระโดยทั่วไปแล้วมันเหมือนกันหมด มันเหมือนกันนะ ในพิมพ์อย่างเงี้ยผมสมมติว่าผมบอกพิมพ์พุงป่องเนี่ยหรือพิมพ์หูกระต่ายมันก็จะเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็พิมพ์พุงแฟบ <laughs> มันแฟบหรือเปล่าผมก็เลยแฟบไปด้วยนะนะครับ ผมก็แฟบตามเขาเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าหูกระต่ายก็จะยาวๆใช่ไหม นะครับ บางบางคนก็ก็เรียกว่าพิมพ์สะดือจุ่นก็มีนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับ ผมเชื่อเลยว่ายุคนี้นะไม่มีใครทำหรอกครับ <coughs> หนึ่งนะครับในเรื่องของสูตรการสร้างเนี่ยมันไม่สามารถแยกออกมาได้ สมมติว่าคุณไปตรวจค่าแล้วแยกมาได้จริงอยู่แต่คุณผสมลงไปแหละมันจะไม่ได้อัตราส่วนหรอกครับ วิธีการสร้าง แม้กระทั่งในเรื่องของไฟเออเขาบอกมีการคุมไฟนะครับไฟอ่อนไฟแก่ เออก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ในเรื่องของหลักการหล่อโบราณเนี่ย เหมือนเดิมครับ คุณก็ต้องไปคั้นน้ำมูลงัวเข้าดินอ่อนดินแก่เข้าเบ้าเหมือนกันเพราะว่านี่มันคือเนื้อโลหะที่เขาหลอมแล้วมาเทใส่เบ้า วิธีการสร้างมันก็ต้องเหมือนเดิมครับมีรอยต่อก้านชนวนนะมีรอยต่อก้านชนวนส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอยู่ ด้านล่างนะครับไม่มุมใดก็มุมหนึ่ง ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านล่างนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีการแต่ง นะ ผมว่าตรงนี้ละมั้งเนี่ยนูนๆเนี่ยละมั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่นี่นี่ เรื่องนี้รอยร้าวโอ้เส้นสลากเส้นสลาก เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เนี่ยมันมีรอยร่องรอยการแต่งตะไบเห็นไหมครับว่าแขนเนี่ยเอ่อตั้งแต่หูครับโทษทีนี่หูลงมาเลย นะครับ มีงาน ร่องรอยการแต่งตะไบลงมานะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นรอยของแม่พิมพ์ก็ได้ครับเนี่ย เพราะว่าไม่ใช่งานปั้นมือนะครับไม่ใช่งานปั้นมือต้องบอกเลยไม่ใช่งานปั้นมือ นี่มีร่องรอยการตะไบนะครับคือเก็บเนื้องานเวลาหล่อออกมาแล้วอาจจะมีตะเข็บนะครับเขาก็มาตะไบแต่ง อ่าอันนี้อันนี้มองในมุมเชิงช่างนะครับเนี่ยเห็นไหมร่องรอยการประกบแม่พิมพ์ นะครับ ไม่ใช่งานปั้นมือแน่นอนนะครับถ้าถ้าให้ผมพิจารณานะครับนี่เห็นนะชัดเจนเลยครับนี่เส้นนี้ ถ้าเรามองก็เหมือนเอ่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอ่ะ อ่าจะไม่เห็นร่องรอยของตะเข็บแต่อาจจะมีหลงเหลือได้ในบางองค์นะอาจจะเห็นบางองค์เขาเก็บเรียบร้อยไงเพราะว่าเป็นงานอะไรครับ ช่างหลวงแล้วนะครับงานช่างสิบหมู่นะครับเนี่ย งานพวกนี้ไม่ใช่ตาสีตาสานะ นะครับจะทำได้ง่ายๆนะครับแล้วการสร้างพระสมัยก่อน ก็ผมว่าไม่ใช่ใครๆก็จู่ๆก็อยากสร้างก็สร้างกันขึ้นง่ายๆไม่ใช่นะ อ่านี่มีเส้นตรงนี้ใช่เปล่าไม่น่าจะใช่เส้นนะเพราะว่าร่องรอยมันไอ้นี่ ใช่ไหม เหมือนอะไรมันติดอยู่นะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็ดูร่องรอยเห็นไหมเนี่ยร่องรอยการแต่ง มีรอยตะบงตะไบเส้นแตกมีรอยจานนะครับ ทั่วทั้งองค์นะครับเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือรอยจานนะครับนะมีงาน ทั่วทั้งองค์นะครับ ก็ใครเก่งอักขระแล้วก็ลองไป ศึกษานะครับอักขระต่างๆนะครับผมก็จำเอาคร่าวๆนะครับเนี่ย ธรรมชาติของงานหล่ออยู่ตามซอกนี่นะครับนี่ซอกนี่นะครับที่ไม่ได้มีการแต่ง นี่ครับงานหล่อชัดเจนนะครับเป็นงานหล่อโบราณ นี่ดูที่ท้องก็ได้ครับอ่าดูที่หน้าท้อง นี่ครับพื้นผิวจะขรุขระอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรียบตึง ไม่ได้เรียบตึงเหมือนพระฉีด นะครับหรือพระปั๊มเห็นนะผิวผิวโลหะหล่อเป็นอย่างนี้ ที่มันมันเงาเพราะจุดพวกนี้มันโดนสัมผัสไงครับเนี่ย จุดพวกนี้มันโดนสัมผัส เนี่ยมีร่องรอยการแต่งนะครับในเชิงช่างชัดเจนนะครับ มียันที่กลางกระหม่อมนะครับ ที่มือ ท่านก็ไปศึกษานะครับยันเยอะแยะมากมายนะครับธรรมชาติงานหล่อไม่เต็ม นะครับ เนื้อเมฆพัด สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะ ผมก็เรียกพิมพ์พุงแฟบไปแหละ <laughs> อ่ามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ถ้าปิด เห็นนะมีการแต่ง นี่ครับ อ่าคล้ายๆแบบ มีเหล็กแทงตะไบอะไรพวกนี้นะแบบก็แทง แทงทองอ่ะนะครับ เครื่องมือปั๊บปั๊บ แต่ง ด้านบนนะครับบนศีรษะ ร่องมือ นี่นอหนู อ่าถ้าเป็นมืออย่างเงี้ยผมเห็นประจำนะครับนี่ลายมือนะครับนอหนูเนี่ย นะครับก็คือย่อมาจากหลวงปู่นาคนั่นเองนะถ้าผมเดาอะนะ ร่องรอยการแต่งนะครับเห็นชัดเจนนะครับมีร่องรอยการแต่ง พอพอได้ พระเครื่องมาแล้วเนี่ยเขาต้องแต่ง นะครับ เนี่ย ดูรอบๆนะครับดูขอบรอบๆนี่ร่องรอยของงานหล่อโบราณ ในร่องต่างๆเห็นนะผิวขรุขระนะครับผิวขรุขระเลย แล้วดูเนื้อเมฆพัดแหมมันเงาดีจังเลยนะ นี่นะครับร่องรอยของงานหล่อโบราณนะครับ ถ้างานถอดพิมพ์ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับงานถอดพิมพ์ไม่ได้เป็นอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเห็นในเนื้อทองเหลืองนะเนื้อเมฆพัดผมว่าน้อยนะที่จะปลอมอ่ะ มันทำยากนะครับในการผสมสูตรนะครับ มันทำยาก หล่อมาอาจจะแตกก็ได้นะครับแล้วกว่าจะ นะต้องมานั่งลงเหล็กจานไม่รู้ลายมือได้หรือเปล่านะครับ ความมันเงาได้อายุอย่างเงี้ยร้อยยี่สิบปีนะครับ ท่านก็ลองคิดดูแล้วกันครับนี่ธรรมชาติของงานหล่อโบราณเนี่ยนะมีฟองอากาศเหมือนกันนะครับเนื้อเกินเนื้อปูดเนื้อเกินนะครับร่องต่างๆเนี่ย เนี่ยคืองานดูลักษณะของงานหล่อนะครับงานหล่อเหมือนกัน ผมก็สันนิษฐานว่า ไม่ใช่งานปั้นมือแน่นอนนะครับ นะผมเคยมีคนของงานปั้นมือยังไม่น่าจะใช่นะเนี่ยลักษณะเนี่ยองค์พระมันเหมือนกัน นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับน่าจะมีพิมพ์นะครับเพราะว่า เนื้อทองเหลืองอ่ะยันจมอ่ะนะครับก็สร้างใน รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับแต่อาจจะคนละวาระก็ได้แต่สร้างเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นยันจมนะครับ ยันจมมันก็ต้องมีการแกะหุ่นต้นแบบก่อน แล้วก็จานยันลงไปในในตัวหุ่นต้นแบบ แล้วก็หล่อแม่พิมพ์ออกมา ถูกต้องไหมฮะอ่าถ้าเราเข้าใจวิธีการสร้างนะผมว่าท่านก็จะดูพระได้นะว่าไหนสร้างถูกต้องตามหลักการสร้างแบบโบราณนะครับ พระแท้พระเก๊ดูไม่ยากนะครับ ถ้าเราเข้าใจวิธีการสร้างนะครับ ไม่ใช่หยิบพระมามาดูหาตำหนิมีซุกซ่อนอยู่ข้างเล็บหรือเปล่าข้างคอข้างหูไหมมีเส้นขนแมว เส้นนู่นเส้นนี่ตุ่มนั่นตุ่มนี้ โอ้ย สารพัดสารพัดตำหนิอ่ะ <laughs> ผมเห็นแล้วหมดสมัยนะ ผมบอกได้เลยแล้วหมดสมัยในการดูพระเครื่องแบบหาตำหนิพระเนี่ยมันไม่ใช่ อันนั้นคือพวกทำเก๊มากกว่านะครับ ผมคิดว่าพวกทำเก๊แล้วเป็นกุศโลบายในการเล่นพระนะ ถ้ามีอย่างนี้ที่จะซื้อแท้จะเก๊ของท้ายก็ไปซื้อพระเก๊เขาไง ไอ้คนไม่รู้ก็ไปหาซื้อแบบนั้นนะครับ มันก็เป็นเยี่ยงนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ทุกวันนี้เราต้องเปลี่ยนนะนะครับ เปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับ เปลี่ยนวิธีการศึกษาใหม่นะครับ ยุคโซเชียลแล้วนะครับ ยุคดิจิตอลอินเทอร์เน็ตนะครับ มันเข้าถึงทุกคนนะครับอ่าเข้าถึงทุกคน ตั้งแต่เด็กเล็กยันคนแก่เลยนะครับ เข้าถึงทุกคนนะสามารถเล่นได้นะครับแม่ผมก็ยังเล่นไลน์เป็นนะครับแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับเอ้ยเจ็ดสิบแปดยังไม่แปดสิบเจ็ดสิบแปดเออนะครับนี่เห็นนะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ รอยจานเนี่ยเรียบเรียบแล้วนะ ไม่ใช่ ถ้าจานใหม่ๆมันจะขรุขระรูปแล้วมันจะคมๆไงอันนี้มันเลี่ยมไปแล้วนะเนี่ย มันเลี่ยมตามองค์พระไปแล้วนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาท้ายเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่า นี่นี่นี่ผมก็เรียกหูกระต่ายเนี่ยครับ ตามเขา นี่ครับ สารหลักเลยนะครับ โลหะหลักไม่ใช่สารโลหะ เห็นนะ สองตัวรวมกัน ต้องประมาณเท่าๆกันนะครับ อ่า แล้วก็นี่เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงิน เห็นไหมครับ ที่ทำให้มันมันวาวบางทีจะมี <coughs> ในเรื่องของตะกั่วนิกเกิลด้วยนะก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่มีดีบุกนะ ถ้ามีดีบุกแตกเลยนะ นะครับ อ่า อันนี้ยังยุ่ง เดี๋ยว องค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งไปไหนนอ อ้าวอ๋อผมไม่ตรวจมาองค์เดียว อีกองค์นึงเคยตรวจไปแล้วโอ้ผมก็หาอยู่ตั้งนานอ่ะ ก็ มันจะเท่าเท่ากันครับถ้าใครเคยดูคลิปก่อนอันนี้นะครับ มันจะเป็นสูตรท่านไปเสิร์ชหาข้อมูลใน Google จะมีนะมันมีเว็บไซต์อยู่เว็บหนึ่งเขาทำไว้เหมือนกันเขาตรวจค่า อ่าผมให้ดูนี่นะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยครับ หลวงปู่ดีวัดบ้านยางนะนครปฐมเหมือนกันเห็นไหมครับเนื้อเมฆพัดสังเกตไหมเนี่ย เก้าสิบเก้า ก็มีเงินหน่อยนะครับ เนี่ยก็เป็นสูตรของเขานะครับ คือจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้เคียงกันคนละครึ่งอ่ะนะครับคนละครึ่งแล้วก็มีอย่างอื่นปนมาหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็นี่ก็เหมือนกันเห็นนะ อยู่คนละวัดเลยเห็นไหมครับแล้วอยู่คนละที่ด้วยอันนี้อยู่ฝั่งธนใช่ไหมนะครับเนี่ย อ่าก็มีเงินหน่อย นะครับเนี่ยเป็นสูตรเขาเลยนะครับเนื้อเมฆพัดต่างกรรมต่างวาระต่างสถานที่ต่างเกจิ นะค่าโลหะก็ยังเหมือนกันนะครับใกล้เคียงกัน อ่ะโอเคนะครับดูง่ายๆครับสไตล์ Hirun Amulet นะครับดูพระด้วยตาไม่ใช่ด้วยหูนะครับยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากนะครับพระเครื่องบ้านเรายังมีให้คุณหาได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สิ่งที่เราหาไม่เจอเพราะว่าเราไปเชื่อเขาไง ต้องไปหาลักษณะที่มีตำหนิตามเขา <laughs> เออมันก็เลยเล่นพระผิดทางไงครับ เล่นพระผิดทางไง มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นะครับเราก็เล่นพระตามเขาไงเขาถึงรวยเอารวยเอาไงครับเราก็กลายเป็นคนโง่นะครับผมก็โง่มาก่อนนะครับแต่สิ่งที่ ก่อนที่จะฉลาดเราก็ต้องโง่มาก่อนถูกต้องไหมครับเราไม่รู้มาก่อนไงนั่นคือเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้นะครับสิ่งที่สำคัญเราต้องกลับตัวครับ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว นะอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับเราต้องหาความรู้ใหม่ๆนะครับเพื่ออัปเดตตัวเองนะครับ แม้กระทั่งเอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรอะโทรศัพท์มือถือแล้วยังต้องอัปเดตโปรแกรมอยู่ตลอดอ่ะคุณคิดเอาแล้วกัน เห็นไหมครับว่าแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์หรืออะไรพวกนี้มันต้องอัปอยู่เรื่อย เพื่ออะไรครับเพราะมันก็ต้องพัฒนาตัวมันไปเรื่อยเพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปไง เนี่ย นะครับตัวเราเราก็ต้องอัปเดตความรู้ของเราไปเรื่อยนะครับไม่ใช่เล่นเดิมๆถ้าเรายังเล่นเดิมๆนะครับวิธีการเดิมๆคุณก็จะ ได้ผลลัพธ์เดิมๆนะครับ ถ้าคุณ เล่น แบบผิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ยังยืนยันแบบนั้นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันก็คือสิ่งที่ผิดอยู่ดีนะครับ คุณจะยืนกระต่ายขาเดียวเป็นไปไม่ได้ ทุกวันนี้มันสามารถตรวจสอบด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์เอาเข้ามานะครับมาช่วยได้ นะครับเพื่ออะไร เพื่อยุติข้อถกเถียงไงครับ เพื่อยุติข้อถกเถียงแต่คุณอย่าไปมองเรื่องผลประโยชน์เป็นหลักล่ะ เพราะว่ามันจะบังตาครับ เมื่อมองผลประโยชน์เนี่ยยังไงก็ไม่ยอม โอเคไหมครับ ถ้าคุณมองผลประโยชน์ยังไงก็ไม่ยอมถ้าร้อยสองร้อยเพราะว่าถ้ามันเป็นล้านเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านก็ต้องฟ้องกันขึ้นลงขึ้นศาลกัน นะครับ อ่ะโอเคก็ขอทุกท่านนะครับ ใช้สติก่อนควักสตังค์นะครับขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ